สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ประกอบการที่วันนี้แวะเวียนเข้ามาฟังเรานะครับ หากท่านอยู่ในแวดวงของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะครับแล้วท่านอยู่ในแวดวงของโรงแรมรีสอร์ทสปาหรือแม้กระทั่งสถานพักฟื้นที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพหรือแม้กระทั่งท่านเองนะครับมีบ่อน้ำพุร้อนนะครับที่อยู่ในพื้นที่ท่านแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่จะได้มาฟังครับว่าแล้วเราจะเดินหน้าสร้างมูลค่าสร้างคุณค่ากับธุรกิจนี้ไปยังไงได้บ้าง อย่างที่ท่านทราบนะครับก่อนสักโควิดถ้า สองสาม ปีเนี่ยมันเริ่มมีกระแสเล็กๆนะครับที่คนเริ่มจับธุรกิจหรือบริการของออนเซ็นเนี่ยเข้ามาใส่มา add on ทำให้ property ของเขาหรือธุรกิจของเขาเนี่ยมีคุณค่ามากขึ้นมีจุดขายมากขึ้นมีจุดเด่นมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะเข้ามาเจาะลึกนะครับว่าเอ๊ะแล้วเรื่องนี้ เป็นยังไงบ้างซึ่งถ้าเกิดท่านติดตามซีรีส์ของเรานะครับเราจะมีเรื่องต่างๆตั้งแต่ว่าแล้วโอกาสมายังไง ตลาดอยู่ตรงไหนนะครับแล้วจะไปดีไซน์โปรแกรมอย่างไรเพื่อให้ตอบโจทย์ตลาดนั้นๆแล้ววันนี้มาอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าเป็นคำถามยอดฮิตนะครับที่ท่านผู้ฟัง อยากจะทราบว่าแล้วจริงๆอ่ะต้องหันมามองดูเงินในกระเป๋าด้วยนะ แล้วก็จะต้องมาคำนวณเรื่องของการคืนทุนด้วยนะครับวันนี้เราจะมานั่งค่อยๆทยอยคุยเรื่องนี้กันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ผู้ประกอบการลองคิดแล้วก็คิดตามไปด้วยนะครับว่าเอ๊ะวันนี้เนี่ยท่านมีธุรกิจมีโรงแรมมีรีสอร์ทมียิมมีฟิตเนสหรืออะไรต่างๆนะครับแม้กระทั่งสปาเนี่ยจะเอาตัวนี้เข้าไปสอดแทรกยังไงผมต้องบอกตรงๆนะครับวันนี้เป็นของที่เราเรียกว่าของที่ต้องมีแล้วนะครับวันนี้เทรนด์โลกเนี่ย คนทั่วโลกนะครับไฮไลท์ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน destination ที่อยากมากิน มาเที่ยวมาช็อปและมาดูแลสุขภาพ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องอื่นๆตั้งแต่อาหารนะครับเรามีอากาศที่ดีเรามีเรื่องของสมุนไพรเรามีเรื่องของกิจกรรมเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ท่านจะเห็น จุดขายตัวใหม่ๆที่จะมาสร้างให้ธุรกิจของท่านเนี่ยดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีอำนาจ โอเคนะครับงั้นเราจะไปพบกับผู้เชี่ยวชาญนะครับและจริงๆก็มีประสบการณ์ในการพัฒนาระบบนี้กันมาต้องนานนะครับ แล้วก็จะมาไขข้อให้เราฟังนะครับว่าเอ๊ะแล้วจริงๆเนี่ยมันยากไหม ก่อนหน้านี้ฉันก็มีสระว่ายน้ำอยู่นะครับสระว่ายน้ำฉันก็ลงทุนไปแล้วล่ะนะครับสระว่ายน้ำมาเปลี่ยนได้ไหมแล้วระบบข้างในเป็นขนาดไหนยังไงเงินในกระเป๋าตอนนี้หันไปดูเนี่ยเรื่องโควิดก็อาจจะค่อยๆใช้ในงบเบาๆหน่อยมีไซส์สักขนาดไหนบ้างงั้นเรามาพบกันนะครับวันนี้เราจะมาพบกับคุณบัณฑิตนะครับจากบริษัทสอนภาประเทศไทยนะครับ คุณบัณฑิตครับ
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ วันนี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยที่ผมไปเจอมานะครับอยากจะรู้จริงๆเลยครับว่าเอ๊ะถ้ามีเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท จัดได้ไหมครับคำว่า Onsen ที่เห็นสวยๆอยู่ที่เป็น background ของทางคุณบัณฑิตครับเชิญครับ
อ๋อครับครับสวัสดีครับอ่าก่อนอื่นผมขอแนะแนะนำตัวก่อนนะครับผมบัณฑิตนะครับเมนแกนะครับเป็นผู้จัดการนะครับแผนกออกแบบงาน แผนกออกแบบและเทคนิคนะครับงานระบบสระว่ายน้ำนะครับอ่าซึ่งตัวของบริษัทสรภาเองเนี่ยอ่าเราเปิดมานานกว่า หกสิบสี่ ปีนะครับก็คือมีความชำนาญในเรื่องของการออกแบบงานระบบสระว่ายน้ำน้ำพุน้ำตกนะครับรวมถึงระบบบำบัดน้ำเสียน้ำใช้ภายในบ้านนะครับ อ่ารวมถึงสปานะครับแล้วก็ยังมีตัว Onsen นะครับณปัจจุบันนี้ที่ที่นิยมใช้กันอยู่ครับผม คือพูดถึงตัวงบคือถ้ามีงบเนี่ยประมาณห้าแสนเนี่ยก็คือสามารถที่จะอ่าทำงานระบบได้นะครับในในเรื่องของตัวระบบอ่าตัว Onsen ครับผมอ่าครับ คือคือคำว่า Onsen เนี่ยนะครับอ่าจริงๆแล้วมันทับศัพท์มาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับมามาจากคำสองคำนะครับที่เอามารวมกันก็คือคำว่าออนซึ่งแปลว่าร้อนนะครับผมและคำว่าเซนนะครับที่ที่มาจากที่แปลว่าน้ำพุนะครับก็อ่า Onsen เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นอ่าระบบ น้ำร้อนนะครับที่เป็นวัฒนกรรมการอาบน้ำของประเทศญี่ปุ่นเขาอยู่แล้วนะครับซึ่งมีมาช้านานมากนะครับสาเหตุที่มันมีระบบนี้เพราะว่าอ่าในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันมีภูเขาไฟที่ค่อนข้างค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันมีภูเขาไฟที่มันบางส่วนก็ยังไม่ได้ดับลงฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของแร่ธาตุเรื่องของอะไรต่างๆนะครับที่เขานำมาใช้เพราะว่าตัว Onsen เนี่ยมันช่วยในเรื่องของการอ่า รักษาโรคนะครับและเรื่องของคลายความเครียดการให้ความอบอุ่นต่างๆอะครับผม
ครับเอ่อคุณบัณฑิตครับคำว่า Onsen มันมันเฉพาะคำว่าอุณหภูมิร้อนๆอย่างเดียวอย่างนั้นหรือครับ หรือมันมีน้ำเย็นด้วย
อืมก็ อ๋อมันจะมีน้ำเย็นด้วยครับก็คือคำจริงมันคือรวมก็คือทั้งน้ำร้อนทั้งน้ำเย็นนะครับอ่าในเมืองไทยเนี่ยที่เราเอาเอาคำพูดคำว่า Onsen มาใช้เนี่ยคือใช้รวมๆกันทั้งสองอย่างทั้งน้ำร้อนทั้งน้ำเย็นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ใช้คำว่า Onsen ด้วยกันครับ
แปลว่าถ้าเกิดเราจะทำเนี่ยต้องมีสองบ่อ อย่างน้อยๆสองบ่อ
อ่าต้องมีต้องมีสองบ่อครับหรือว่าบางที่มีบ่อเดียวก็ยังสามารถทำได้ครับ
อ๋อคือผมก็เคยไปเห็นนะครับก็คือว่าผมลงแช่น้ำร้อนแล้วถ้าเกิดไม่มีบ่อน้ำเย็นเขาให้ผมไปอาบฝักบัวฮะ
อ่าใช่ครับประมาณนั้นครับผม
ก็ไปคูลดาวน์ร่างกายนะครับเพราะโดยหลักการก็คือต้องทำให้อุณหภูมิของร่างกายมีทั้งร้อนและเย็นด้วยมันจะมันจะดียังไงนะครับขออีกทีนะครับคุณ
อ่าครับ คือคือคือถ้าเป็นถ้าพูดถึงตัวอ่าบ่อที่มันเป็นบ่อน้ำร้อนก่อนนะครับบ่อน้ำร้อนเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยก็คือทั่วๆไปของ
อืม
Onsen เนี่ยก็อยู่ประมาณสี่สิบถึงประมาณสี่สิบห้าองศานะครับมันจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตนะครับคลายเครียดนะครับและสามารถอ่าทำให้เรา สามารถทำให้เราเนี่ยบรรเทาอาการเจ็บปวดต่างๆได้นะครับปรับสภาพผิวหนังเรานะครับกำจัดสิ่งสกปรกนะครับขับของเสียจากร่างกายเราได้นะครับอันนี้คือในเรื่องของตัวระบบที่เป็นที่เป็นน้ำร้อนนะครับผม ส่วนถ้าในเรื่องของตัวระบบอ่าถ้าเกิดว่า Onsen เป็นที่เป็นน้ำเย็นนะครับเป็นน้ำเย็นเนี่ยก็คือจะอ่าลดในเรื่องของความเจ็บปวดในร่างกายนะครับเสริมสร้างภูมิต้านทานของเรานะครับช่วยในในเรื่องการเผาผลาญนะครับแล้วยังสามารถที่จะช่วยในการเรื่องของการลดน้ำหนักได้ด้วยนะครับแล้วก็จะเพิ่ม อาการไหลเวียนนะครับของของเลือดเราให้ดีขึ้นครับผม
ครับ ครับท่านท่านผู้ฟังนะครับที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับ อาจจะมองเห็นแล้วนะครับว่าวันนี้มันวิ่งเข้าไปในเรื่องของการดูแลสุขภาพแน่นอนครับมันไม่ได้จบแค่ความร้อนความเย็นนะครับเราคงต้องมาออกแบบโปรแกรมกิจกรรมอื่นๆด้วยซึ่งวันนี้กลุ่มตลาดนี้ก็มีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเออพี่บัณฑิตครับถ้าเจาะลึกลงไปตอนนี้เนี่ยจากประสบการณ์ของของสอนภาเนี่ย เอ่อถ้าเราจะทำ Onsen เนี่ยมีไซส์สักขนาดไหนสมมติผมเป็นโรงแรมที่อาจจะสักเอ่อ room ของผมมีไม่เกิน สามถึงสี่สิบ ห้องนะครับผมเรียกว่าเป็นไซส์ S แล้วก็ไซส์ M ขึ้นไปเนี่ยผมอาจจะมีสัก แปดสิบ ห้องขึ้นไปนะครับแล้วก็ไซส์ที่ large หรือไซส์ L เนี่ยอาจจะเป็นร้อยกว่าห้องขึ้นไปเนี่ยเออมันมีขนาดที่จะฟิตกับ เอส เอ็ม แอล ไหมครับถ้าจะพูดกันแบบง่ายๆสักนิดหนึ่ง
ก็จะมีอยู่นะครับก็คืออ่าทั่วๆไปเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าอ่าที่ทางสรภาเคยทำมานะครับผมคือถ้าเป็นไซส์ S เนี่ยก็คือจะอ่าประมาณสักเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะครับผมนะครับก็คือจะอ่านั่งได้เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง คนนะครับผมส่วนถ้าเป็นไซส์ M เนี่ยก็อาจจะประมาณอ่าสองเมตรคูณสองเมตรนะครับอาจจะนั่งได้ประมาณสักสี่คนนะครับแล้วก็ถ้ามันเป็นไซส์อ่า L นะครับก็คืออาจจะเป็นขนาดอยู่ที่ประมาณสามคูณสามนะครับก็อาจจะนั่งได้หกถึงแปดคนนะครับเพราะว่าอ่าจริงๆแล้วเนี่ยการการใช้จริงๆแล้วเนี่ยอ่าถ้าจำนวนคนลงเยอะๆจริงๆแล้วเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่สะดวก นะครับผมในการที่จะลงไปแช่กับอ่าคนที่เราไม่รู้จักหรือมาจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ครับจริงๆไซส์ เอส เอ็ม แอล ที่เมื่อกี้คุณบัณฑิตว่าเนี่ย จีก็จะทำใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะมันขึ้นอยู่กับงบประมาณถูกไหมครับ
ใช่ครับทำใหญ่กว่านี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับงบประมาณครับ
ครับครับคำถามสั้นนิดนึงครับก่อนแรกตอนต้นๆเนี่ยคุณบัณฑิตบอกว่า ห้าแสน เนี่ยเอาอยู่ คำว่า ห้าแสน เอาอยู่เนี่ยมันประกอบไปด้วยงบลงทุนอะไรบ้างครับ
คือจริงประมาณห้าแสนเนี่ยก็คืองบลงทุนตัวนี้ก็คือในเรื่องของตัวงานระบบต่างๆนะครับซึ่งมันอาจจะประกอบด้วยหนึ่งก็คือเรื่องของตัวระบบกรองระบบฆ่าเชื้อนะครับระบบปรับอุณหภูมินะครับแล้วก็รวมถึงงานติดตั้งอะไรต่างๆนะครับก็จะอยู่ในในตัวนี้นะครับผม
ครับครับเออถ้าเกิดผมมีสระอยู่แล้วเนี่ยผมไปสร้างที่มันอยู่ข้างๆกับสระว่ายน้ำของผมเนี่ยมันทำได้ไหมครับ
อ๋อทำได้เลยครับทำได้เลยครับ
อ๋อเพราะว่าผมก็อยากจะให้เขามีโอกาสใช้ได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นถ้ามีสระว่ายน้ำก็จะยิ่งดีถูกไหมครับ
ใช่ครับจะยิ่งดีครับผม
แล้วต้องรื้อโครงสร้างเยอะไหมครับ สมมุติว่าไซส์ เอส เอ็ม เนี่ย
คือโครงสร้างจริงๆแล้วตัวบ่อเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากฉะนั้นเนี่ยจะไม่ต้องจะไม่ต้องรื้อเยอะอะครับผม
อืม
เพราะว่าตัวสระออนเซ็นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีความลึกเหมือนกับสระว่ายน้ำส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเรื่องของการนั่งแช่ต่างๆฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ตื้นๆอาจจะสักหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อใช่ใช่ผมก็ไปนึกภาพสระว่ายน้ำมันก็ต้องดำได้ว่ายได้อันนั้นก็จะยิ่งยุ่งยากนะครับ คำว่าห้าแสนประมาณนี้ของคุณบัณฑิตเนี่ย
อ่าครับ
จากฉากหลังเนี่ยมันจะมีเซรามิกมันจะมีไอ้เครื่องประดับอันนี้รวมแล้วหรือยังครับไอ้เซรามิกที่พื้น
อ๋อ อ๋อไม่ได้รวมครับตรงนี้ไม่ได้รวมพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานโครงสร้างกับงานพวก landscape ต่างๆพวกเนี้ยจะไม่ได้รวมอยู่ในประมาณห้าแสนนี้ครับผม
แปลว่าห้าแสนนี้ก็คือเอาบ่อลงเอาระบบ อุณหภูมิระบบท่อน้ำอะไรต่างๆถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้มีคำถามครับคำว่าออนเซ็นเนี่ยก็จะต้องมีเกลือแร่คุณบัณฑิตมีอุณหภูมิด้วยนะครับข้อที่หนึ่งก่อนเลยเนี่ยการมีเกลือแร่แล้วมันจะมีผลต่อท่อน้ำต่ออะไรซึ่งเป็นประเด็นไหมครับมันจะมีตะกันไหมกับสองเนี่ยพอมันมีเรื่องอุณหภูมิเนี่ยพอมันไปอยู่ในห้องแอร์เนี่ยมันจะมีผลต่อต่อตัวแอร์ด้วยไหมครับ
อ่าครับ อ่าครับ อ่าอ่ะข้อแรกก่อนนะครับผมในเรื่องของมันมีผลต่อตัวระบบท่อระบบอะไรไหมอะนะครับถ้าเป็นอ่าที่มันมีมันมีแร่ธาตุอะนะครับผมอันเนี้ยไม่ไม่มีผลนะครับก็คือสามารถที่จะจะใช้ได้นะครับผมส่วนในเรื่องของตัวข้อสองคือถ้าในเรื่องของตัวอุณหภูมินะครับผมถ้าเกิดมันอยู่ในห้องแอร์เนี่ยมันจะมันก็จะมีผลในเรื่องของความความชื้นคือมันต้องปกติน้ำร้อนหรือน้ำเย็นเนี่ยมันจะมีการระเหยของน้ำ
อืม
นะครับผมมันก็จะมีผลต่อพวกนี้ฉะนั้นเนี่ยเรื่องระบบระบายอากาศที่อยู่ในห้องแอร์เนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มหรือว่าปรับให้มันเพียงพอเหมาะสมอะครับผม
ใช่ครับ อ่าแต่มันไม่ได้ทำให้แอร์พังใช่ไหมครับ <laughs> คือผมไปเคยไปแอร์
อ๋อไม่ครับไม่ครับ อ๋อไม่ครับผม
อ่ามันจะมีน้ำหยดมีอะไรอันนี้จัดการได้เนาะจัดการได้
อ๋อจัดการได้ครับจัดการได้
ถ้าฟังมาอย่างนี้แล้วเนี่ยโอเคละงบห้าแสนนะครับเราทำคืนทุนสักจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นจุดขายก็อยู่ในวิสัยทีนี้มีคำถามครับคุณบัณฑิตครับแล้วต่อเดือนแหละครับค่าใช้จ่ายมันนะค่า maintenance เนี่ยเรากลัวก็คือกลัวตรงนี้ไอ้จ่ายรอบแรกเนี่ยพอไหวนะครับไอ้จ่ายเดือนต่อๆไปเนี่ยมันมีมันมีองค์ประกอบของค่าใช้จ่ายในการดูแลยังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเรื่องของการดูแลนะครับในเรื่องของระบบออนเซ็นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับระบบของตัวสระว่ายน้ำเหมือนกันนะครับมันก็จะมีเรื่องค่าไฟมีเรื่องค่าน้ำนะครับแล้วก็มีพวกค่าสารเคมีต่างๆนะครับผมอันเนี้ยก็คือจะคล้ายๆกับสระว่ายน้ำเหมือนกันคือคือค่าไฟเนี่ยมันเฉลี่ยเนี่ยถ้าสระ
อืม
เอส เอ็ม แอล เนี่ยนะครับผมค่าไฟเฉลี่ยเนี่ยอ่าตกอ่าอยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งอะนะครับ เดือนหนึ่งก็ตกประมาณแค่ประมาณพันกว่าบาทถึงสองพันเท่านั้นเองอะครับผม
โอ้อันนี้ค่าไฟที่รันรันอุณหภูมิอะนะครับ
แต่ว่า ใช่ครับที่รางอุณหภูมิครับผม
อ๋อ อ๋อโอเคนะ แล้วแล้วอย่างอื่นล่ะครับมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ตัวอื่นก็มีเรื่องของค่าน้ำค่าน้ำเนี่ยจริงๆแล้วก็จะไม่ได้ไม่ได้เสียหายไปเยอะนะครับเพราะน้ำส่วนใหญ่ที่มันหายไปเนี่ยคือน้ำที่การระเหยถูกไหมครับหรือติดตัวคนเล่นไปซึ่งมันก็สระของเราเนี่ยมันเป็นสระเล็กๆฉะนั้นเนี่ยอ่าค่าน้ำเดือนเนี่ยตกไม่กี่บาทนะครับผม
อืม อ๋อถ้าจะเอ่อแล้วแล้วเราต้องมีผู้เชี่ยวชาญประจำ Onsen ไหมครับหรือว่าช่างสระว่ายน้ำนี่ก็เอาอยู่ละ train เขาหน่อย
ช่างสระว่ายน้ำก็เอาอยู่ครับเพราะปกปกติพวกเนี้ยอ่ามันวิธีการดูแลเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันคล้ายๆกับสระว่ายน้ำเหมือนกันมันแค่เพิ่มตัวระบบที่เป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นเข้ามาเท่านั้นเองอะครับผมที่เราจะต้องดูอาจจะต้องดูแลเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ฮะฮะฮะสมมุติว่าโรงแรมเนี่ยเอ่ออยากจะเอาสักห้องห้องพักสักสองห้อง มาปรับเนี่ยเคยเคยทำอย่างนั้นบ้างไหมครับ
อืมตอนนี้ส่วนใหญ่
หรือว่ามันจะต้องไปแยกพื้นที่โซนของมันออกไปเลยครับพี่
จริงๆควรผมว่าอาจจะต้องอาจจะต้องแยกพื้นที่อะนะครับผมเพราะว่าในเรื่องของการที่จะเข้าไปใช้งานเนี่ยมันจะได้ค่อนข้างสะดวกอะครับผม
อืม ถ้าให้ดีนะถ้าเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรืออะไรต่างๆส่วนใหญ่ก็มีสระว่ายน้ำอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าพื้นที่มีถ้าอย่างนี้เนี่ยเมื่อกี้พี่บอกไซส์ S ไซส์ M เนี่ยแล้วถ้าเกิดเขามีสระเนี่ยแปลว่าเขาต้องการพื้นที่อีกสักขนาดไหนครับเพื่อจะให้มี space ลงบ่อ S หรือ M ได้ครับ
อ่าพื้นที่ที่เขาจะต้องเพิ่มเนี่ยผมว่าน่าสักประมาณถ้าแบบลงบ่อเลยนะครับก็อาจจะเลือกประมาณห้าเมตรคูณห้าเมตรประมาณเนี้ยครับผม
อืม อ๋อก็ก็น่าจะอยู่ในวิสัยได้ห้าเมตร
เพราะว่ามันจะมีหมายถึงว่ามันมีตัวบ่อจริงๆแล้วประมาณเมตรห้าสิบหรือสองเมตรถูกไหมครับอ่าถ้า S กับ
ใช่
M อะนะครับแต่ว่ามันต้องมี terrace โดยรอบสำหรับการเดินการตกแต่งอะไรพวกเนี้ยครับผม
ใช่ เพราะฉะนั้นห้าคูณห้านี่ก็อาจจะรวมพื้นที่เดินพื้นที่อะไรต่างๆบ้างแล้วถูกไหมครับ
ใช่ครับครับผม
ครับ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  แหมก็มีความน่าสนใจนะครับท่านผู้ประกอบการครับผมว่าในยุคที่วันนี้เนี่ย เอ่อเท่าที่ผมติดตามนะครับท่านผู้ฟัง วันนี้หลายโรงแรมนะครับหลายรีสอร์ทแล้วก็หลาย property เองเนี่ยกำลัง renovate ฮะเพราะว่าตลาดกำลังมาต้องบอกตอนนี้นะครับผมไปคุยทุกแห่งในตลาดมาเลยแต่ตอนนี้ที่ขาดนะครับคือขาดคนขาดคนงานขาดเจ้าหน้าที่แต่อย่างนั้นก็ตามนะครับเดี๋ยวผมคิดว่ามันคงมีการปรับตัวเข้าสู่สมดุล แต่ทว่านะครับ property ของเราธุรกิจของเราเองเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้องฉีกออกจากรูปแบบเดิมๆนะครับเพื่อจะหนีการแข่งขันออกไปให้ได้แล้วจริงๆวันนี้เนี่ย เทรนด์กระแสใหญ่ของโลกเนี่ยก็มาในเรื่องของสุขภาพแน่นอนครับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความพรั่งพร้อมในการที่จะให้บริการเรื่องต่างๆนะครับเรื่องอาหารเรื่องสปาเรื่องกิจกรรมสันทนาการแหล่งท่องเที่ยวที่จะเชื่อมโยงด้วยแต่ทำยังไงให้ property ของท่านมีความน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่ทางคณะทำงานอย่างพวกเรานี่เองนะครับที่มี ISMED เองแล้วก็มอรังสิตแล้วก็ Spa Plus เนี่ยกำลังรวมกันเรื่องนี้ จะมีกิจกรรมเรื่องของการ coaching นะครับศึกษาดูงานนะครับแล้วก็วางโมเดลของการลงทุนวางโมเดลของการตลาด วางโมเดลของการดีไซน์โปรแกรมต่างๆด้วย ท้ายนี้ครับคุณบัณฑิตครับ มีผลงานอะไรบ้างแล้วครับที่ทำเรื่องพวกนี้มาพอจะโชว์อะไรให้เราเห็นไหมครับ
ครับ ก็มีผลงานอยู่หลายที่เหมือนกันนะครับที่ที่ทางเราเคยเคยทำมาแล้วนะครับผมที่ที่ผ่านๆมานะครับผมก็จะมีอ่าในเรื่องของตัวอ่าอย่างของที่บางกอกเทมเพิลนะครับผมหรือว่าจะเป็นของแอนดารีสอร์ทที่พัทยานะครับแล้วก็มี
อืม
The Excel พร้อมพงษ์นะครับอ่าที่สโคปหลักสวนนะครับผมก็แต่จริงๆแล้วมันก็มีอยู่หลายที่นะครับผมอันนี้คือที่ที่เราหลักๆที่เราอ่าที่เราทำอยู่นะครับผม
ครับครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ประกอบการนะครับเราจะมีไลฟ์และเราจะมีเวิร์กช็อปลึกๆเรื่องพวกนี้นะครับโปรดติดตามลิงก์ข้างล่างนะครับซึ่งท่านจะพบกับทางคุณบัณฑิตอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เราจะมาเจาะลึกครับว่าตัวเลขมันควรจะมองกันยังไง landscape นะครับเปอร์ต่างๆจะมองยังไงถึงวันนั้นเราอาจจะมานั่งทำการบ้านเพิ่มเติมกันอีกครั้งนะครับ มีอะไรจะทิ้งท้ายไหมครับท่านคุณบัณฑิตครับว่าว่าเรื่องของการออนเซ็นเนี่ยภาระมันมีมากน้อยแค่ไหนยังไงตรงไหนเชิญเลยครับ
อืมครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอ่าผมว่าออนเซ็นน่ะนะครับเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ที่ดีนะครับผมเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของสุขภาพต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าในเรื่องของอ่าสุขภาพเรื่องของการหมุนเวียนของเลือดของเราเองนะครับช่วงเนี้ยอ่าเทรนด์ในเรื่องของการรักษาสุขภาพเนี่ยมาค่อนข้างค่อนข้างสูงอะนะครับผมผมว่าอ่าควรที่จะมีไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทหรืออะไรต่างๆพวกนี้เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของอ่ายอดขายในเรื่องของการตลาดเรื่องของอะไรด้วยที่เราที่เราจะช่วยทำให้อ่าสุขภาพของเราดีขึ้นด้วยอะครับผม
อืม ของมันต้องมีนะครับท่านผู้ฟังครับ
ใช่ครับ
ออนเซ็นตอนนี้เป็นของต้องมีมันคุณวันนี้จะต้องมีจุดขายใหม่ๆเพิ่มเติมสุดท้ายก่อนไปครับคุณคุณบัณฑิตครับเท่าที่ประสบการณ์หรือสิ่งที่เห็นมาเนี่ยคนไทยนี่ลงออนเซ็นไปเมืองนอกนี่ต้องต้องต้องเปลื้องหมด
อืมครับ
มาเมืองไทยที่เท่าที่ประสบการณ์นี้เขาเขาจัดการกันยังไงครับเรื่องนี้
อ๋อคือจริงๆแล้วมันวัฒนธรรมไทยอะครับมันอาจจะไม่เหมือนของเมืองนอกซะทีเดียวนะครับของเมืองไทยเนี่ยอ่าบางที่เนี่ยก็อนุโลมให้เราใส่พวกชุดว่ายน้ำหรืออะไรพวกนี้ได้นะครับผมเพราะว่ามันมันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นส่วนรวมอะนะครับผมมันไม่ใช่ว่าอ่าเราไปเฉพาะกลุ่มของเราอย่างเดียวหรือเฉพาะครอบครัวเราอย่างเดียวอะครับผม
อืม อืม ครับผม ท่านผู้ฟังครับ พบกับข้อมูลลึกๆกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานะครับ จะเป็นไลฟ์ออนไลน์นะครับ ซึ่งสามารถที่จะติดตามแล้วก็ลงชื่อลงลงเบอร์ไว้นะครับ เพื่อจะเข้าสู่เวิร์กช็อปนะครับสำหรับธุรกิจที่ต้องการที่จะไปสู่ลองลองลองสร้างโมเดลการลงทุนสักนิดนึง ลองสร้างโมเดลของการดีไซน์โปรแกรม แล้วก็โมเดลของการเลือก segment นะครับ ก็ติดตามกับลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เรามีโปรแกรมไปศึกษาดูงานที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็พบกับผู้เชี่ยวชาญสำหรับท่านที่มีน้ำแร่อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะนำน้ำแร่ไปตรวจวิเคราะห์ได้นะครับ มีสิทธิพิเศษในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการตรวจวิเคราะห์ ซึ่งก็จะได้ผลตรวจจากสถาบันที่น่าเชื่อถือจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ คุณบัณฑิตจากสนภาประเทศไทยนะครับ แล้วเราพบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้นี่เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ท่านอาจจะต้องกลับไปทบทวน แล้วก็ไปดูซิว่าใน business plan หรือแผนงานปีหน้าของท่านเนี่ย ท่านเห็นตลาดใหม่ๆไหม ท่านเห็นจุดขายใหม่ๆไหม แล้วท่านจะสร้างรายได้ใหม่ๆยังไง วันนี้ Onsen เป็นของที่ต้องมีของธุรกิจเพื่อสุขภาพครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับ